ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็ผม SunShine Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กันใน One Punch Man ของ เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับทุกคน อันนี้ก็กิจกรรมเดิมๆนะครับ แล้วก็รับของนะ ไม่ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ อ่า ผมสุ่มได้การโล่แล้วนะคนดูเมื่อวานใช่ไหมที่ผมลงคลิปอะ ไม่ใช่เมื่อวานดิ คือที่ผมลงคลิปไปใช่ปะ แล้วผมมาสุ่มอีกรอบนึงอะไอ้สิบใบอะ ผมได้กาโร่เว้ย จริง คือแบบบทมันจะออกมันก็ออกง่ายง่ายบทมันจะไม่ออกก็ไม่ออก แล้วคือแบบพอผมได้กาโร่ก็คือแบบเฟี้ยวเลย ทีมยังโหดอ่ะ ปุ๊บโจมตี ปุ๊บ โอ้โห แม่งป้องกัน บักหาม กาโร่ก็คือ
ああ、期待してるぜ。
แท้แด้นี่ครับคุณดู กาโร่ตัวตึงของเรานะครับ
化け物級のヒーローと戦える。
ปุ๊บ อันนี้ก็จะมีของรางวัลรับของอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะคนดู เอ่อ แบบว่ายังไงอ่ะ เอ่อ รายวัน เออ ใช่ รายวัน นี่นะผมล็อกอินจะได้สิบใบนะ ผมได้สิบใบจากเนี่ย แล้วผมก็ไปสุ่ม แล้วก็ได้กาโร่นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เราก็ทุบๆเลยนะคนดู ทุบหาของนะครับ ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บ โอเค แล้วก็เก็บ เก็บ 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 เก็บให้หมดเลยนะคนดู ไหนมี ปุ๊บ อันนี้ รับ โอ้ แล้วก็ โอเค เอ้ย นี่อะไร ร้านค้าอะไรเอ่ย อืม ได้เหรียญนะคนดู จะได้เศษกาโร่ ยู อาร์ ด้วยนะครับ เฮ้ย แล้วได้ลูกแก้วนี้ด้วย เออ ลูกแก้วขึ้น เอส เอส อาร์ บวก อันนี้ก็ถือว่าดีนะ น่าจะเป็นไอเนี้ย ไอรูปภาพเนี้ย ถึงรอบสามหรือเปล่า ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรอบสามนะคนดู ถือว่าโอเคนะ ไม่แย่ คุ้มอยู่ อันนี้ก็รับไปเลย
余裕よ、ほんとバカね。
ต้นตะบักกันเนะ ปุ๊บปุ๊บ วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคนดู ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ผมก็มาตีดงตีด่านเหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้รับสิบใบ กิจกรรมรับปุ๊บได้อีกสิบใบ เป็นเท่าไหร่ยี่สิบห้าใบแล้วคนดู ไป เฮ้ย จดหมาย จดหมายของไม่ดีนะ อันนี้ยี่สิบสี่ใบ เดี๋ยวเราไปสุ่มอันนี้กันก่อน นี่ ตัวเหลืองนะคนดู เรามาเอ่อลาดทิ้งดวงก่อน
えー、あいつ結構強い方じゃなかった。
ปั๊บปั๊บขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะคนดูมันดังเกินนะครับ
街に落ちて
จิสนะแน่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าทองออกสีเหลืองนี่ก็คือ ไม่เหมาะละ ไม่ไม่เหมาะการสุ่มตัวแดงละ นั่นไงแม่งพูดปุ๊บมาปั๊บ โลก คือสิ่งมีชีวิตจากมนุษย์วัคซีนแมน ชัวร์ ไอ้หัวม่วง แม่
私は人間どもが環境汚染を繰り返すことによって。
ตัวยังกาก แต่ เราอาจจะยังมีดวงอยู่คนดู อย่าละทิ้งความต้องการ กาโร่ต้องมาอีกตัวหนึ่ง สีทองจงมา
俺の町に落ちてんじゃ。
โอ้เจสนะแน่ปุ๊บเขาให้ สีทองหรือเปล่า ปุ๊บ ปั๊บ ไม่ทองนะครับคนดู ไม่ทองก็ปล่อยผ่าน แค่นั้น อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งทองหรือเปล่า
俺の町に落ちてんじゃ。
โอ้เจสนะแน่ปุ๊บเอ้ยค้างอย่างนี้กระตุกอย่างนี้ทองหรือเปล่าคนดู ปุ๊บทองคนดูทอง อาจจะไม่ใช่กาโร่นะแต่ถ้าเป็นกาโร่ก็ก็ดีนะเราจะได้เราจะได้ขึ้นสามดาวได้นะครับ ฉันกำลังคุยกับคุณอยู่เหรอ เรื่องจริงอะไรวะ ซอมบี้แมนเหรอ
逃がさ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
私は深海
ราชาทะเลลึกได้ไงวะ
深海族の長にして。
โอ้ย เครียด แม่ง เออก็ยังดีวะที่ราชาทะเลลึกมา ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ผมน่าจะไม่สร้างกิวนะคนดูหรือว่าผมจะสร้างกิวดี อ่ะให้สร้างหรือไม่สร้างคนดูลองคอมเมนต์กันมานะ เราสุ่มกันเสร็จแล้วต่อไป ยู เอส ดี นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมีเจ็ดเหรียญ อ๋อ อันนี้ปล่อยผ่านก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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 
ああ、期待してるぜ。
อัพ อืม
あなた不快だから。
น่ายังไม่อัพนะน่าจะปล่อยผ่านก่อนแล้วกัน
ああ、期待してるぜ。
ไปเราก็ไปเล่นด่านกันต่อนะคนดู ที่ค้างไว้เมื่อวานนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนี้ ข้างบนนี้ยังไม่เล่น แล้ววันนี้ล่ะ อันนี้ว่ายี่สิบสองนะครับเรามาเล่นด่านก่อนดีกว่าทั้งนั้นอะ เราก็จะมาเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆนะคนดูก็ ผมจะไม่ตัดคลิปนะก็จะคุยไปเรื่อยนะคนดูพอดีแบบ มันว่างแต่ถ้าเสียงเบาไปอะไรเบาไปผมต้องขออภัยด้วยนะพอดีผมอยู่หอนะครับอาจจะเกรงใจข้างห้องนิดหน่อย
終わりだ。くたばれ。
โอเคอะ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ของเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะคนดู ไอ้วิธีการเติมหรืออะไรเงี้ย ผมก็อธิบายหลายๆคลิปนะครับ ส่วนใครที่เติมไม่เข้า หรือของไม่เข้าเดี๋ยวผมกำลังทำระบบแจ้งเรื่องให้อยู่นะครับคนดู มันจะได้แบบไวนะมันจะได้ไวไวต่อกันนะครับมันจะได้แบบ
終わりだ。
ก็ไวอะ ไวไวกว่าปกติอะไรเงี้ย อืม คนดูก็จะได้สะดวกด้วยนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้หรอก อาจจะผมเริ่มทำอะ น่าจะวันนี้แหละ แต่อาจจะเป็นเร็วๆนี้ถึงจะได้ใช้กันนะคนดู เพราะว่าแบบหลายๆอย่างมันยังไม่เป็นระบบนะ คือแบบคนนู้นคนนี้คนนั้นมันเยอะนะคนดู คือเอาตรงๆผมทำคนเดียวมันก็เหนื่อย อย่างดีที่มีแอดมินโน่ที่คอยช่วยอยู่นะคนดู ส่วนใหญ่ที่ผมไม่ตอบดิสหรืออะไรนี่ผมไม่ได้หยิ่งนะครับ คือมัน มันไม่ได้ว่างคนดู แต่ถ้าว่างผมก็ตอบให้นะ ผมก็ตอบให้นะครับผม ใครที่ขึ้น ใครที่แบบไม่ขึ้นผมก็ไม่ได้ตอบ ใครที่ขึ้นผมก็ตอบให้นะครับ อืม ผมก็ต้องขอ ขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ไม่ได้ตอบอะไรเงี้ย ต้องขอโทษจริงๆนะครับคนดู แล้วก็ผมก็ stream ใน TikTok ด้วยนะ เกม Minecraft ใครแบบอยากดูก็เข้าไปดูได้นะครับผม เป็น Minecraft แบบส่งของขวัญแกล้งอะไรเงี้ย อืม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้นะ เผื่อมีใครแบบอยากจะไปกดไปดูผมไปแกล้งอะไรเงี้ย ก็ได้นะคนดู ผม stream เกม Minecraft นะ เกมอื่นไม่ค่อยได้ stream นะครับ ส่วนใหญ่จะแต่ stream Minecraft เนี่ยมัน มันเบาสมองดี อืม มันไม่ต้องทำอะไร ก็แค่วางบล็อก วางบล็อก วางบล็อก แล้วคนดูก็ส่งของขวัญแกล้งอะไรเงี้ย บางวันแทบไม่ได้นอนอ่ะ โอ้โห มันก็เลยแบบไม่ได้ stream บ่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไม่รู้มันมีอะไรทำอีกไหมนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานนะ ลืมไปหมดแล้ว จริง แล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับไปเล่นเซิร์ฟ ยี่สิบเจ็ด นะ เซิร์ฟ เซิร์ฟ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ เซิร์ฟ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ ถ้าเซิร์ฟ ยี่สิบเจ็ด มามันไม่แน่ใจว่ามาวันไหนนะคุณดู รู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ ที่เท่าไหร่ อืม เสาร์หน้าคนดู ลองดูแล้วกัน ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมเล่นเซิร์ฟ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เผื่อมีใครจะตามแบบเล่นกับผมอะไรอย่างงี้นะ เพราะผมจะ อ่า ขึ้นกิลด์ด้วย ผมขึ้นกิลด์อยู่แล้วนะคนดู ไม่ขึ้นไม่ได้นะครับ ต้องขึ้นกิลด์นะ ไม่งั้นมันเล่นยาก ฟูยุคายเชียเตะ
終わりだ。く飛ぶ。
ปัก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 จุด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 แต่พอกลับมาได้เล่นแล้วแบบมันก็สนุกเหมือนเดิมนะ อืม มันสนุกเหมือนเดิมแบบก็ดีอ่ะ ก็สนุกดี ไม่แย่
普通のパンチ。
ซูโนพันเชอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ถ้ามีใครตามไปเล่นกับผมได้ก็ดีนะ ผมรับคนเข้ากิลด์เหมือนเดิมนะคนดู แบบที่เป็นคนไทย ผมจะเน้นรับคนไทยมากกว่าคนจีนนะครับ เพราะคนจีนผม สื่อสารไม่รู้เรื่องนะคนดู เฮ้ยคนได้ครบสิบใบแล้ว เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม เอ่อ อัพตัวละครก่อน ปึ๊บ อันนี้กดปิดไป ไม่จำเป็น อ๋อ อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับคนดู เก็บเพชรไว้ดีกว่านะผมว่าเพชรมันค่อนข้างหายากนะ
ああ、期待してるぜ。化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
ตัวใบตัวดำใบหนึ่งก็ สองร้อยกว่าแล้วนะคนดู
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ครับ ก็ใช่หรอ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็อัพ เรียบร้อย ปุ๊บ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 
ああ、期待してるぜ。
ปุ๊บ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 
化け物級のヒーローと戦えるのをよ。
อันนี้ อันนี้อัพได้เหมือนกันนี่หว่า คือ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไป อ๋อเวอร์ยี่สิบสองปลดล็อกใช่ปะ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ปุ๊บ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 อ่ะ ต่อไปก็ไหนมีอะไรอีกไหม <coughs> งั้นในในมันนี้เราไปสุ่มกันต่อดีกว่าคนดู สิบใบแรกไป กาโร่ซ้ำเถอะ ถ้ากาโร่ซ้ำจะเป็นอะไรที่โคตรดีนะคนดู
落ちてんじゃねえ。
ปุ๊บ โอ้โห แม่งกระตุกอย่างนี้ สีอะไร สีม่วงก็ปิดไปเลยแล้วกัน ถ้าสีม่วงไป ไว้ก่อน ไว้ก่อนนะ อันนี้คืออะไร เลเวลสิบ บันเดิล อ๋อ แล้วก็ เดี๋ยวนะ กิจกรรม ไอ้นี่มันอะไรแล้วนะ สุ่มอีกกี่รอบวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็น่าเติมนะคนดู แต่มัน สี่ดอลลาร์หรอ สี่คูณสามสิบสอง ร้อยยี่ สี่สามร้อยยี่ สองแปด ประมาณร้อยสามสิบบาทได้มั้งคนดู อืม ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าสุ่มอีกยี่สิบรอบ จะได้อันนี้ห้าใบนะครับคนดู อืม เราต้องให้ได้สองร้อยรอบอ่ะ มันจะได้ ไอ้นี่ด้วย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ แล้วก็ไอ้นี้ อันดับสอง อันดับสาม คิงเหรอ อุ้ย มีทั้งคิง อะตอมิก เจนอต อุ้ย เฮียไม่ใครขึ้นที่หนึ่งก็คือโกงเลยนี่หว่า โอ้โห สองร้อยสี่สิบ โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบ เออ เอาที่หนึ่งไปเถอะ โอ้โห แม่ง โคตรเวอร์เลยนะคนดู ปึ๊บ เลเวล ยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อย
趣味でヒーローをや。
สุ่มไว้ก่อนแล้วกัน ตึ๊บ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ก็ มาเคลียร์ด่านเก่าๆนะคนดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าผมเน้นจะพูดเยอะถ้ามากกว่านะคนดู ก็คือ ในเรื่องเซิร์ฟเวอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย หรือว่าถ้าเรียกชื่อง่ายก็เซิร์ฟเวอร์เถื่อนนั่นแหละ ถ้าแบบ ใครอยากเติมหรืออะไรเงี้ย สอบถามได้นะครับ คือมันไม่มีใครว่าอยู่แล้วนะ คือสอบถามได้ ถามราคาได้อะไรได้นะครับ ก็เพราะว่ามัน มีราคาที่ชัดเจนนะคนดู แต่ถ้าเติมเองเนี่ย อาจจะถูกกว่าให้ ให้ Discord แอดมินเติมให้ แต่ในเรื่องรับประกันแบบว่า เอ่อ ยังไงนะ คือของไม่เข้าเงี้ย ทาง Discord จะประสานงานได้ไวกว่านะครับ เพราะแบบมันจะเห็นเลยไง เพราะแบบเออพอเราเติมให้ปุ๊บ อ่ะของไม่เข้าเราจะได้แบบตอนนั้นเลย แต่ถ้าเติมเองปุ๊บพอของไม่เข้าเนี่ย พอเราทักหาแอดมินปุ๊บบางทีแอดมินไม่ได้ว่างตลอดนะคนดู ผมจะเลยบอกไว้ก่อนนะครับ อืม เซิร์ฟเถื่อนก็น่าจะมีอะไรแจ้งแล้วแหละ น่าจะประมาณนั้นนะคนดู ปุ๊บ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  เรียบร้อย เดี๋ยวผมน่าจะปิดคลิปตอนตีฟูบุกิเสร็จแหละคนดู แล้วก็ปิดปุ๊บลงปั๊บเลย นะครับ พอดีงานไวนะคนดู แล้วก็ ถ้าใครชอบให้ผมเล่นไอ้นี้ด้วย แล้วก็เซิร์ฟเถื่อนด้วยก็คอมเมนต์บอกได้นะ ผมก็จะเล่นทั้งสองนะคนดู แล้วก็นี่เดี๋ยวผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะ ลงแบบ ลงคลิปเรื่อยๆ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับคนดู ลง เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่า มันก็สนุกดีนะ มันก็เจอคนปกติ แต่พอเซิร์ฟเถื่อนนี่มันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่คนมัน มันโหดจัดเลยแต่ละคนอ่ะ เติมแต่ละทีโอ้โห วันแรกเวลไปร้อยกว่างี้ มันก็น่ากลัวน่ากลัวเกิน ฮิวดิสบิสซาร์นะครับผม ฟูบุกิ จังหวะนี้ ปุ๊บ อันติเข้าไป ฟูบุกิ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ทัตสึมากิ โฟโยคาเคียติ ปัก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  กาโร่อันติเข้าไปอีกปุ๊บ ตีเข้าไปธรรมดา ปึ้งเข้าให้ตาย ถ้าใครมาเล่นแล้วอย่าลืมทำ quest ด้วยนะคนดู quest ยู อาร์ น่ะ เอ่อ ไอพวกอะไรนะ ไอพวกที่รับหิน ยู อาร์ น่ะ อย่าลืมทำกันด้วยนะ มันจะได้นะครับ นี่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  อันนี้ อันนี้เลย อย่าลืมทำกันด้วยนะคนดู ก็ ลองไปหาหาดู อันนี้คือกิลเหรอ อ๋อ ตีบอสกิลเหรอ สร้างกิลดีไหม ไม่เอาดีกว่า ผมอยากเข้ากิล เข้ากิลคนอื่นดีกว่า ผมไม่ค่อยอยากสร้างกิลเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบสร้างกิลเท่าไหร่ แล้วก็ขอเศษ ไอ้นี่มา กาโร่ เราไม่ให้เซคนอื่นนะครับผม เพราะเราก็ไม่มีเหมือนกันนะ เราก็จนปัญญาเหมือนกันนะคนดู ปึ๊บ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  แล้วทีนี้ก็ไปกดซื้อ ปั๊บ ปั๊บ แล้วทีนี้ก็มาสำรวจ สำรวจว่าสามเจ็ด เอ๊ะ มันอัปเดตอะไรมันเยอะแยะเลยเนี่ย ก็สำรวจให้หมดเลยนะ สามรอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม ตัวเตียดีน่า แล้วทีนี้ก็กด เอ่อ complete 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 เรียบร้อย ปึ๊บ ได้มาอีกหนึ่งใบนะครับคนดู อันนี้ซื้อฟรีหนึ่งครั้ง สุ่มดีไหม สิบใบ ไม่ดีกว่านะ เก็บไว้ดีกว่า ดองไว้ดีกว่าคนดู บอสชาลีนอ อันนี้ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปตอนทำเควสหมดแล้วกันนะ ง่ายดี
不愉快消えて。
ฟูยุคายเคเตะ ปึ๊บ อันติ ปัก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  ปัก ตีธรรมดา ปังปัง จุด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  จุด เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันตายเลย โอ้ย ยังไม่ตาย
不愉快
ตกใจคิดว่าจะตาย
消えて。
สวย ปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปก็ต่อสู้ปะเอ้ย พลังอีก เป็นด้วงเหรอ อชูราคาบุโตะเหรอ ค่อยมาตีด้าน อชูราคาบุโตะ นางไม่น่าจะไหวตอนนี้นะ คิดว่า แล้วก็รูปภาพนี่เสร็จหรือยังเอ่ย อันนี้ก็คือ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ go to active คืออะไร อุ้ย ยี่สิบ หู แพง แพง ไม่แพงหรอก แต่แค่ไม่มีตังค์ อืม ถ้าใครอยากสนับสนุนก็ ก็ได้ครับ คนดู ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> มันก็ ก็ต้องมีบ้าง อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคนดู โอเค หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ให้พลังงานมันหมดนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ